ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น เอ เอฟ บี หนึ่งหนึ่งแปดแปด ดูบอลชัดแจ๋วราคาดีที่สุดโปรโมชั่นเพียบโบนัสคืนเงินเสียทุกวันเกมอื่นๆอีกมากมายลิงก์อยู่ที่ First Comment เข้าไปร่วมสนุกกันได้เลยนะครับ ตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาว สองพันยี่สิบเอ็ด อยากได้มากแปแอชเชยังคุยขอยืมเดเล่อัลลี่ ปารีสแซงต์แชร์แมงยังเจรจาขอยืมตัวเดเล่อัลลี่กับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่นะครับโดยพวกเขาเชื่อว่าจะสามารถปิดดีลได้แม้ว่าตลาดใกล้จะปิดทำการแล้วก็ตามจากการเปิดเผยของโกซือในแวดวงฟุตบอลล่ะครับปารีสแซงต์แชร์แมงทีมดังแห่งศึกเวทีลีกเอิงฝรั่งเศสยังเจรจากับท็อตแนมฮอตสเปอร์เกี่ยวกับการขอยืมตัวเดเล่อัลลี่ไปร่วมทัพอยู่ตามการรายงานจากโกซือในแวดวงฟุตบอลนะครับโดยอัลลี่ไม่ได้เป็นกำลังหลักของสเปอร์อีกต่อไปนะครับเพราะซีซั่นนี้เขาลงสนามในเกมลีกไปเพียงสี่นัดเท่านั้นหรือถ้าคิดเป็นเวลาก็อยู่เพียงแค่ เจ็ดสิบสี่ นาทีเท่านั้นส่งผลให้เขาตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะปารีสแซงต์แชร์แมงที่เพิ่งได้ตัวมาริซิโอ โปเชติโนอดีตผู้จัดการทีมของสเปอร์ไปเป็นเทรนเนอร์คนใหม่ของที่นั่นล่ะครับโดยสื่อเดิมเสริมว่าการเจรจาระหว่างทั้งสองทีมนั้นคือปารีสจะขอยืมตัวอัลลี่โดยจะจ่ายเงินค่ายืมตัวให้ด้วยและจะไม่มีออปชั่นซื้อขาดนะครับเพราะสเปอร์ยังไม่ต้องการเสียดาวเตะชาวอังกฤษไปแบบถาวรโดยแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีก็สนใจจะย้ายไปซบแปแอชเชเช่นเดียวกันทั้งนี้โกบอกด้วยนะครับว่าสเปอร์ต้องการหาตัวแทนอัลลี่ให้ได้เป็นอันดับแรกก่อนจะยอมปล่อยตัวเขาออกไปจากทีมซึ่งถึงแม้ใกล้จะปิดตลาดซื้อขายนักเตะแล้วแต่ปารีสก็ยังเชื่อว่าจะได้ตัวอัลลี่มาเสริมแกร่งอยู่ดีนะครับ เชื่อผมสิริชาร์ดแนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เซ็นคอสตาร่วมก๊วน ไมก้าริชาร์ดอดีตปราการหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ชี้ต้นสังกัดเก่าน่าจะลองคว้าตัวดิโอโก้คอสตาหัวหอกฟรีเอเจนต์มาเสริมทัพมั่นใจเรือใบสีฟ้าซิวแชมป์ลีกได้แน่นอนหากได้แข้งรายนี้แหละครับไมก้าริชาร์ดอดีตกองหลังคนดังของแมนเชสเตอร์ซิตี้เชื่อว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมของเรือใบสีฟ้าควรจะพิจารณาการสัญญาคว้าตัวดิโอโก้คอสตาอดีตกองหน้าของเชลซีและก็แอตเลติโกมาดริดมาเสริมแนวรุกในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนี้นะครับโดยปัจจุบันคอสตามีสถานะเป็นนักเตะไร้สังกัดหลังจากที่ยกเลิกสัญญากับตราหมีในช่วงปลายเดือนธันวาคมซึ่งริชาร์ดมองว่าหัวหอกจอมบูในวัย สามสิบสอง ปีจะเป็นการเสริมทัพที่มีประโยชน์อย่างมากสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ที่เซคิโอเกียโรกุลดาวยิงตัวหลักมีสภาพร่างกายที่ไม่ค่อยฟิตสมบูรณ์แหละครับสำหรับฤดูกาลนี้คอสตามีสถิติลงเล่นให้กับแอตมาดริดทั้งสิ้น เจ็ด นัดและทำไป สอง ประตูโดยเจ้าตัวเคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ สอง สมัยด้วยนะครับคือในฤดูกาล สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า และก็ สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด กับเชลซีแหละครับ แมนยูแอบเลนิวบัลลักอาจยื่นซื้อซัมเมอร์นี้ แมนยูไนเต็ดกำลังสนใจคว้าตัวคริสโตฟ บาลการ์ดมิดฟิลด์อนาคตไกลของฮอฟเฟนไฮม์มาเสริมแกร่งโดยถ้ามีการยื่นซื้อก็น่าจะเป็นซัมเมอร์นี้ตามการเปิดเผยของเดอะซันสื่อของอังกฤษแหละครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังให้ความสนใจจะคว้าตัวคริสโตฟ บาลการ์ดกองกลางดาวรุ่งของฮอฟเฟนไฮม์มาเสริมทัพตามการรายงานจากเดอะซันสื่อของอังกฤษนะครับโดยดาวเตะชาวออสเตรียขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ฮอฟเฟนไฮม์ในช่วงปลายซีซั่น สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ก่อนจะฉายแววเด่นในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ด้วยการทำไป เจ็ด ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์จากการลงเล่นเกมลีก ยี่สิบหก นัด ส่วนในซีซั่นนี้ก็ยังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นด้วยการทำไป สาม ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์จากการลงเล่นเกมลีก สิบเจ็ด นัดนะครับและจากฟอร์มดังกล่าวทำให้บอลการ์ดถึงขั้นได้ฉายาจากบางคนว่าเป็นนิวมิเชเอลบัลลักและได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดของออสเตรียซึ่งถึงแม้จะมีหลายทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษจับตาดูเขาอยู่แต่ว่าเดอะซันบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเต็งหนึ่งจะได้ตัวเขาไปร่วมทีมนะครับโดยปฏิเสธกันว่าถ้ามีการยื่นข้อเสนอก็คงจะเป็นในช่วงจบฤดูกาลนี้โดยที่ตอนนี้ฮอฟเฟนไฮม์ตั้งค่าหัวของเขาไว้ที่ สิบหก ล้านปอนด์หรือประมาณ หกร้อยสี่สิบ ล้านบาทซึ่งพอถึงช่วงซัมเมอร์แล้วจำนวนเงินก้อนดังกล่าวก็จะสูงขึ้นเพราะนอกจากฟอร์มจะดีขึ้นแล้วนั้นบอลการ์ดยังเหลือสัญญากับทีมถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยล่ะครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ